โอเคครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของ ความสำคัญนะของวิกฤตการน้ำด้วยในวันนี้นะครับถามว่า ผมจะบอกไงดีว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมากๆอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำท่านแบบ วิตกกังวลตั้งแต่ท่านยังอยู่แล้วก็จริงๆเราก็สานต่อเนาะ แต่จริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่ มี แม่น้ำไหลผ่านมีฝนตกอุดมสมบูรณ์มีการกักเก็บน้ำดิบมา เราไม่เจอนะคนที่ตายเพราะขาดน้ำในประเทศไทย แต่รู้ไหมครับว่า UN บอกมาว่ามีประชากรบนโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ 7,300 ล้านคน มี 2,000 ล้านคนที่ไม่สามารถเข้าสู่แหล่งน้ำ ดิบเพื่อใช้บริโภคอย่างเพียงพอ 2,000 ล้านคน 2,000 ล้านคนนะน่าตกใจมากแต่ว่าน่าตกใจยิ่งกว่านี้ครับมีคนที่เสียชีวิตเพราะขาดน้ำ2 ล้านคนต่อปี เป็นไงโอ้โห เราแบบอยากจะกระโดดกินน้ำบ่อปลาหน้าบริษัทเลยครับเพราะเราไม่ตายแน่เนาะผมว่าน้ำบ่อปลาหน้าบริษัทของเราเนี่ยมีค่า ppm อยู่ที่ประมาณสัก150เนี่ยเขาก็คงคิดว่ามันสะอาดแล้วเนาะถ้าคนที่ขาดน้ำจริงๆนะครับแต่นั่น ไม่ใช่ โจทย์ในการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงโลกเราจะมีน้ำปกคลุมถึง 71% ของพื้นที่โลกนะครับแต่เขาบอกว่ามีแค่ 2.5% เท่านั้นที่เป็นแหล่งน้ำดิบที่สามารถเอามาผลิตเป็นน้ำบริโภคได้ นะครับอยู่ที่ไหนมากครับอยู่ที่ น้ำแข็งที่ยังไม่ อยู่ที่น้ำใต้ดินแต่นั่นมันทำให้เราเขาเรียกว่าเอามาแปรรูปได้ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเราก็เลือกที่จะใช้แหล่งน้ำดิบที่สะดวกกว่าในการที่จะเอามาผลิตน้ำก็คืออะไรครับแม่น้ำลำคลองบึง ก็คือน้ำบนดินนะครับน้ำที่สะสมอยู่บนดินนะเนาะแล้วเราก็เอามาใช้ แต่คราวนี้ปัญหามันคือ น้ำพวกนี้ในอดีตในเมื่อก่อนเนี่ย มันสารปนเปื้อนมันไม่ได้มีมากแต่ตอนนี้ครับโรงงานก็จะต้องตั้งอยู่ริมแม่น้ำแล้วเวลาน้ำเสีย ประเทศเรายังมีการควบคุมที่ยังไม่ได้เข้มงวดมากมีหลายที่เราได้เห็นข่าวว่าปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติน้ำเป็นฟองน้ำสีชมพู น้ำสีแดงเดี๋ยวก็ตามแต่ นั้นยังไม่รวมทุกวันนี้ถามว่าเมื่อก่อนในอดีตผมยัง ยังเคยทันนะครับก็คือคุณแม่ลองน้ำฝนแล้วก็เก็บเอาไว้ในตุ่มสีแดงแล้วก็เอามาดื่มแต่ถามว่าทุกวันนี้มีใครกล้าดื่มน้ำฝนบ้างโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองเพราะว่า RPM 2.5 ฝุ่นละอองแบคทีเรียจุลินทรีย์ไวรัสต่างๆที่มันปลิวอยู่ในอากาศเนี่ยพอมันโดนน้ำฝนมันตกร่วงลงมายังไม่รวม ขยะฝุ่นตะกอน สารประหลอดที่อยู่บนหลังคาเมื่อก่อนเป็นจากเนาะ มันบางทีพอไหลมามันจากยังดูดซับพวกตะกอนพวกนี้ได้แต่ทุกวันนี้เป็นอะไรครับเป็นเหล็กอะลูซิงค์เป็นกระเบื้องเป็นเซรามิกพวกนี้มันไม่ได้ดูดซับอะไรแล้วมันก็ปล่อยน้ำดิบพร้อมกับแถมเชื้อโรคหรือสารประหลอดที่อยู่ บนผิวของหลังคาเนี่ยแถมมาให้เราด้วยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมว่าน้อยมากแล้วครับที่จะมีคน เอาน้ำฝนนะ มาดื่มจริงๆถึงเป็น10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาแล้วนะก็ไม่มีใครแบบน้ำฝนดิบๆมาดื่มถึงยังดื่มได้เนาะก็เอาไปผ่านการกรองอยู่ดีอาจจะเป็นผ่านการกรองในรูปแบบที่เราเคยเห็นก็คือเป็นเครื่องกรองแบบชั้นๆนะครับก็คือเขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำแร่เทน้ำลงไปให้มันออสโมซิสไหลลงมาผ่านหัวเซรามิกผ่านไส้กรองแล้วเราก็ดื่มกัน แต่พอความสกปรกหรือสิ่งปฏิกูลหรือว่าสารปนเปื้อนในน้ำมันมากขึ้นเนี่ยการใช้ เขาเรียกว่าตัวถังกรองแบบนั้นนะมันก็ไม่ได้ผลมันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่ารู้สึกว่าสารปนเปื้อนไม่สามารถถูกทำลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ย แหล่งน้ำดิบที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มันเหลือน้อยลงมากแล้วนะครับแต่ผมย้ำอีกทีเหมือนตอนต้น part นี้ว่าเราโชคดีมากอยู่ในภูมิภาคอยู่ในเส้นศูนย์สูตรที่เรามีแหล่งน้ำดิบพอที่จะเอามาทำได้แต่นั่นแหละครับวิกฤตการของแหล่งน้ำดิบที่จะมาทำเป็นน้ำดื่มในประเทศไทยก็คือเรื่องของ สารปนเปื้อน นะครับสิ่งปนเปื้อน นะครับสิ่งสกปรกปฏิกูลทั้งหลายที่ไม่ได้รับการบำบัดเนาะก่อนลงสู่แม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำดิบบนชั้นผิวดินของเราที่จะเอามาทำเป็นน้ำดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ปัญหาเรื่องของแหล่งน้ำดิบ ได้รับการแก้ไข แบบไม่ได้บูรณาการแบบ 100% เราต้องใช้คำนี้ก็ได้นะครับว่าปัญหาใครใครแก้เนาะเพราะฉะนั้นความจำเป็นของการมีเครื่องกรองน้ำ ที่มีประสิทธิภาพสูงในการ ผลิตน้ำดื่มจากแหล่งน้ำดิบที่ไม่สามารถ เป็นน้ำดื่มได้ทันทีเนี่ยอย่าง 100% ของเราเนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นกับการที่เราจะต้องมี เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและคนที่เรารัก เหมือนเดิมครับ เราอาจจะมีตังค์ ให้คนขับรถให้เรา นั่งได้แต่เราไม่สามารถ เอาตังค์จ้างให้ใครมาป่วยแทนเราได้ครับ ผมครับ